ราคาวัว เกษตรกรก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศนะครับ ราคาวัวช่วงนี้นะครับ เริ่มต้นสัปดาห์แรกของเดือน กันยายนครับ 2568 ราคาผันผวนมากนะครับ เริ่มต้น ต้นเดือนสัปดาห์แรกนะครับ พายุเข้านะครับ คาดว่าวันที่ มีพยากรณ์อากาศแล้ววันที่ 8 จะเข้าอีกลูกหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 3 วัวไซส์เด็ก ก็ยังเอื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ไซส์115บวกนะครับ ต่ำกว่าไซส์อนุบาลนะครับก็มี 2,000 3,000 นะครับให้ราคากัน 2,000 3,000 ครับ ไซส์115บวก120ก็ 5,000 นะครับ บางตัวก็ตกลงมา 4,000 ก็มีนะครับส่วนมากก็อยู่ประมาณ 5,000 6,000 7,000 นะครับ ไซส์125บวกก็ยังวิ่งอยู่นะครับ125บวก130สาวน้อยรอเลี้ยง135ครับ นะครับราคาก็สตาร์ท 7,000 นะ ตัวบางมากก็ อยู่แถวๆ 5-6,000 ครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็สตาร์ท 7,000 กันนะครับ 7,000 รอย ตัวผู้สูง125บวก130ก็มีครับเนื้ออ้วนๆใหญ่ๆก็มี12,000นะครับ ก็ขึ้นไปถึง 12,000ครับรอยเลี้ยงก็ 12,000นะครับ 12,000ครับสูง140ก็ 13,000 12,000 13,000นะครับอ่อนนะครับช่วงนี้รอยเลี้ยงก็ยัง สาวสวยๆก็ยัง นะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้แม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับ รีบไปหาซื้อนะครับ เวียดนามซื้อ 12,000 สาวน้อยสวยๆนะครับเวียดนามซื้อ 12,000 ไปอยู่เวียดนามแล้ว ถ้าใครยังมีเงินอยู่นะ <laughs> ใช้คำว่าถ้าใครยังมีเงินอยู่ก็ไปรีบไปซื้อนะ <laughs> นะ รอยเนื้อ นะครับรอยเนื้อไซส์125บวกนะครับ ไซส์125บวก130 135 140นะครับ สตาร์ท 12,000 14,000 16,000 18,000ครับ นะครับเพดานอยู่ประมาณ 18,000ครับ ไซส์100ถึง140สูงประมาณ140นะครับมีเนื้ออ้วนๆนะครับ รอยเนื้อ ไซส์140 145 บวกนะครับ145 บวก150อยู่ประมาณ 22,000 ถึง 24,000 นะครับ นะครับ 22,000 24,000 นะครับ นัดนี้ นะครับ นัดนี้ไม่มีตัวข้าม3นะครับ เงียบนะครับเงียบนะครับ ลอย king size นะไซส์ใหญ่สุดอ้วนๆแม่หมันใหญ่ๆหนาๆอ้วนๆ นะ หนาๆอ้วนๆไม่มีนะครับไม่มีนะครับรอบนี้ นะ รอบนี้น้อย นะครับมีตัว2ตัวนะครับแต่ก็ตึงตึงตึง ตัวผู้เต็มวัยนะครับตัวผู้เต็มวัยได้ขาย3สูง150สูง145บวก150ครับตัวผู้เต็มวัย145บวกนะครับใหญ่ๆได้ขาย30,000 35,000นะหลัก3 30,000 32,000 35,000นะครับ ใหญ่จริงๆถึงจะได้ขายนะครับ ช่วงนี้ รอยเนื้อค่อนข้างจะนะครับ สนามก็เดินยากนะครับพายุเข้าครับฝนตกนะ จะเข้า3ลูกติดกันนะครับ แอดมินดูพยากรณ์อากาศมานะครับ ลูกที่2เข้าวันที่2นะครับ ลูกที่3จะเข้าวันที่8นะครับ น่าจะเข้าวันที่8นะครับลูกที่3นะครับพายุ โซนร้อนมานะครับ